มีเด็กอนุบาลคนหนึ่งชาวจีนนะคะเขาเกือบจะถูกลักพาตัวแต่เขาพูดแค่สามคำทำให้โจรกลัวแล้วก็เผ่นหนีผู้ใหญ่ยังชมเลยว่าเขามีไหวพริบดีมากพ่อเขาก็เล่าให้ฟังว่าลูกวัยอนุบาลของเขาเนี่ยเขาพาไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะไปซื้อของ แล้วก็เขาก็สั่งเด็กเอาไว้นะคะว่าอย่าไปไกลๆพ่อมากนักเพราะเดี๋ยวจะหากันไม่เจอตอนแรกๆก็เดินตามพ่อไปเรื่อยๆพอตอนหลังเนี่ยด้วยความเพลิดเพลินใช่ไหมคะเขาก็เลยไปดูสิ่งของอย่างอื่นเขาหาพ่อก็ไม่เจออ่ะ เขาก็เลยตกใจเขาก็พยายามที่จะเดินตามไปทางเก่านะคะจนกระทั่งไปเจอหญิงกับชายสองคนนะคะเขาไปหลอกเด็กนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อเชื่อเขาก็เลยตามไปนะคะทั้งไปถึงตรงสถานีขนส่งแล้วเนี่ย ด้วยความที่แบบเด็กเขาเฉลียวใจเพราะเขามีความรู้สึกว่ามันไกลมากทำไมไกลมากจังเลยแล้วก็พ่อเขาก็เคยสอนเอาไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้า อย่างเงี้ยถ้าเกิดเริ่มสงสัยจะให้ทำยังไงเขาก็เลยใช้วิธีการที่พ่อเขาสอนมานะพูดตะโกนเสียงดังนะ พูดคำว่าพ่ออยู่นี่วิ่งเข้าไปกอดผู้ชายคนหนึ่งด้วยความที่โจรสองคนนั้นก็ตกใจเพราะเขาไม่รู้จักพ่อของเด็กแฮะว่าพ่อของเด็กหน้าตาเป็นยังไง เขาก็เลยคิดว่าคนนั้นเป็นพ่อของเด็กจริงๆเขาก็เลยวิ่งหนีไปเลยค่ะกลัวว่าจะโดนจับนะคะมันก็เลยทำให้เด็กคนนี้เนี่ยเขารอดมาได้แล้วคนที่เด็กเขาวิ่งไปกอดเขาก็เลยเกิดความสงสัยเด็กเขาก็เลยเล่าให้ฟังเขาก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะคะในด้านพ่อเขาค่ะพอหลังจากที่ตัวเองซื้อของเสร็จก็นึกมาได้ว่ามีลูกอยู่ด้านหลังนะคะเขาก็เลยมองหาลูกเขามองหาลูกเขาไม่เจอค่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเขาก็เลยไปที่ประชาสัมพันธ์ที่ดูแลเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะคะบอกว่าช่วยเปิดกล้องวงจรปิดให้หน่อยผลปรากฏว่าเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดให้นะคะ แล้วก็เห็นเป็นชายชายหญิงสองคนนะคะพาลูกเข้าไปนะคะเขาก็เลยรีบไปแจ้งความด้วยความเป็นห่วงหลังจากที่เขาไปแจ้งความตกตอนเย็นน่ะตำรวจเขาก็เลยพามาที่บ้านมาส่งเนี่ยเขาก็เลยขอบคุณตำรวจเนี่ยแจ้งความแล้วตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็วมากแล้วก็สามารถที่จะนำลูกมาสู่เขาได้แต่จริงตำรวจบอกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอบคุณผมหรอกคุณขอบคุณตัวลูกคุณเถอะเพราะว่าลูกคุณเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีไหวพริบดีมากๆแล้วตำรวจเขาก็เลยเล่าให้ฟังอย่างที่บอกนะคะอันนี้ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าพอเวลาเรามีลูกเราควรที่จะ สอนเด็กๆเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้เขาก็ไม่ได้คิดไม่เคยไม่ได้ฝันว่าลูกของเขาเนี่ยจะต้องถูกลักพาตัวเพราะว่าเขาดูแลเป็นอย่างดีนะคะแต่พอเกิดเหตุขึ้นมาด้วยความที่เขาเคยสอนลูกเขาเอาไว้เด็กเขาก็เลยมีความเฉลียวใจนะคะ มีความฉลาดในด้านความรู้ที่ตรงนี้นะคะเขาก็เลยสามารถที่จะนำเอาความรู้ที่คุณพ่อเขาเนี่ยสอนเขามาก็ทำให้เขารอดมาได้นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีลูกๆหลานๆนะคะก็สอนเขาว่าเถอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุอะไรก็แล้วแต่ เผื่อว่าหลงจากเรานะคะหรือว่าเขาถูกลักพาตัวไปก็ต้องบอกเขาวิธีการที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก็อาจจะใช้ลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะลักษณะเหมือนที่พ่อคนนี้เขาสอนลูกอะค่ะก็คือเป็นลักษณะที่วิ่งไปหาใครคนใดคนหนึ่งก็ได้แล้วบอกว่าพ่ออยู่นี่อะไรก็แล้วแต่ที่เรามองแล้วอยู่รอบๆตัวเราแล้วเขามีโอกาสที่จะเกิดเหตุอะไร ตรงไหน เราก็สามารถจะจินตนาการไปก่อนได้แล้วเราก็สอนลูกเราให้เป็นการป้องกันตนเองก่อนอย่างคนกรณีที่อยู่ในเมืองแล้วก็พาไปห้างพาไปซื้อของอะไรบ่อยๆก็ต้องสอนวิธีการพอเวลาถูกลักพาตัวให้ทำตัวยังไงหรือใช้วิธีการยังไงนะคะหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วมันมีน้ำล้อมรอบของเราเนี้ยเราก็จะสอนว่าให้เด็กว่ายน้ำให้เป็นเร็วขึ้นเพื่อเด็กจะได้ช่วยเหลือตัวเองในกรณีที่ตกน้ำนะคะหรือถ้าเกิดว่าเด็ก ไปรถตู้เราก็ต้องช่วยวิธีการว่าเออจะเปิดรถตู้อย่างไรในกรณีที่เขาลืมเราไว้ในรถอย่างเงี้ย มันก็จะมีวิธีการต่างๆนานาซึ่งเราจะต้องจินตนาการออกมาก่อนก่อนที่มันจะเกิดเหตุนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่เป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆเด็กนะคะแม้กระทั่งตัวเราเองอยู่ในรถเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าแป๊บเดียวมันก็ร้อนแล้วนะคะถ้าเกิดไม่ได้เปิดแอร์เปิดอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมคะว่าเด็กเข้าไปอยู่เนี่ยมันทำให้เด็กนี้มีมีโอกาสที่จะทำให้สูญเสียชีวิตได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวงั้นอยากจะให้เพื่อนๆตระหนักตรงนี้นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เขาเข้าสู่โรงเรียนแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปกป้องเขาได้งั้นเราต้องสอนวิธีการปกป้องตัวเองให้ได้นะคะ